ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ພົບກັບเจ้หล้าເດີ ມື້ນີ້เจ้หล้าຢູ່ຫ້ອງການເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດີ ບໍ່ໄດ້ໄປທ່ຽວ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ ແຕ່ວ່າເອົາກາເຟມາກິນພີ່ນ້ອງ ຊື້ກາເຟ ຊື້ເອົາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຍີ່ຫໍ້ດອກ ບໍ່ໃຫ້ເຫັນດອກຍີ່ຫໍ້ນະແມ່ນຫຍັງ <coughs> ກາເຟໂບລານ ກາເຟໂບລານຂອງບ້ານเจ้หล้าເອງ ກາເຟທາງລາວເດີ ສປປ ລາວ ກາເຟໂບລານເຂົາເຮັດຂາຍຢູ່ຕາມບ້ານເຮືອນเจ้หล้าเนี่ย ซื้อมา ซื้อมากินอยู่ທີ່ທີ່ທຳງານ เจ้หล้ากำลังเฮ็ดเวียก เข้าโปรแกรมการเฮ็ดเวียกก่อน พี่น้องเอ้ย เอาเป็นจะได้บาดนะ หาข้อมูลก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> อืมเฮ็ดเวียกเจ้หล้ากำลังเฮ็ดเวียกอยู่ พิมพ์เอกสารก่อนพี่น้องเอ้ย พิมพ์เอกสาร กินกาแฟก่อน คิดฮอดพี่น้อง <coughs> เมื่อวานก็ลงคลิปให้เบิ่ง คลิปเรียวๆ บ่หลวงบ่หลายดอก บ่หลายนาทีปานใด ที่ทำงานมื้อนี้วันวันหยุดน้อยเนาะ วันเสาร์น้อยซ้ำว่า มาเด้อกินกาแฟพี่น้อง อืม กาแฟโบราณ กาแฟโบราณ กาแฟโบราณนำเจ้หล้าเด้อ ใส่เสื้อยืดมาทำงาน เพราะว่ามีออกแรงงานแล้วก็มีเฮ็ดเวียกไปพร้อม <coughs> กินกาแฟเบิ่งก่อน แซ่บหอม หวานหน่อย <coughs> กลมกล่อม หวานนมบ่แม่นหวานน้ำตาล อ่า จอกหนึ่งหมายถึงจอกหนึ่งเนาะ จอกย่างนะ สิบห้าพันกีบ หนึ่งหมื่นห้าพันกีบพี่น้อง กาแฟโบราณบ้านเจ้หล้าบ่แพงดอก หนึ่งหมื่นห้าพันกีบ สิบห้าพันกีบ <laughs> กินกาแฟเย็นๆชื่นใจ บ่ค่อยได้กินดอกพี่น้องเอ้ย โดนๆเทื่อ กาแฟร้อนกาแฟเย็น ส่วนใหญ่เจ๊หล้ามันจะเป็นกินกาแฟดำยามเช้า กาแฟกาแฟร้อน คันเว้าเป็นภาษาลาว ภาษาลาวเอิ้นกาแฟกาแฟร้อนยามเช้าเนาะ แต่ว่า มื้อนี้เจ๊หล้าคืออยากกินเย็น มันเป็นอากาศแบบร้อนร้อนแหน่นะ คือสิมีแรงคือสิชื่นใจ ซื้อมากินอยู่ที่สำนักงาน ย่างไป ลงไปเก็บภาพขบวนการออกแรงงานเมื่อกี้นี่อยู่สำนักงานอยู่กองตึกสำนักงานนี่แหละ อนามัยสถานที่ถางป่าถางหญ้าเก็บเศษขี้เหงื่อ ก็เลยมาจิบกาแฟถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ย้านว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องคิดฮอดเนาะ กินเย็นกินอันนั้นหลายหวานหลายก็เหนียงออกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เฒ่าแก่มาแล้ว อายุแก่แล้วอายุสูงแล้วเฒ่าแล้ว <coughs> ดูแลสุขภาพไปพร้อม ออกกำลังกายไปนำ มื้อหน้าเจ๊หล้าสิถ่ายคลิปการออกกำลังกายไปปั่น ปั่นรถถีบหรือว่าปั่นจักรยานเนาะ อยู่ สนามกีฬาของแขวง บ้านเจ๊หล้าเอง บ่มีตากล้องก็สิเอาขากล้องไป ถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีแต่เอาคลิป ดื่มกาแฟกินกาแฟ นี่ในที่ทำงานของเจ๊หล้า ที่ทำงานที่ทำงาน อยู่คนเดียว เขาเจ้าลงไปออกออกแรงงานอยู่ลุ่มหมด เจ๊หล้าอยู่คนเดียว เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเป็นคร่าวๆไป ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลาย ง่ายๆง่ายตามสบายของสไตล์เจ๊หล้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สิเอาหยังมาฝากอีกมื้อ บางเทื่อตอนตอนตอนค่ำสิเอามาฝากอีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้สิเอาลงในคาบเช้าให้พี่น้องเบิ่งเด้อ บ๊ายบาย เฮ็ดเวียกก่อน